ถ้าคุณเคยมีปัญหาฟอร์มตกแพ้รัวๆหรือไม่ได้เล่นนานและอยากจะเล่นเก่งเหมือนเดิมคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการฝีมือตกเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยนะฮะในหลายๆวงการเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะของ ROV นะครับอย่างเช่นไม่ได้เล่นนานลงไป smurf ให้เพื่อนแบกจนมากเกินไปหรือมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการเล่นนะครับหรือความยึดติดอะไรแปลกๆนะก็สามารถทำให้เราฝีมือตกลงไปได้นะครับแต่ถ้าเป็นการพักไปเล่นเกมที่ใช้ reflex เร็วๆนั้นอาจจะช่วยเพิ่มความไวในการเล่น ROV ได้เช่นเกมใหม่ล่าสุดจาก HoYoverse ที่ทุกคนรอคอยอย่าง Zenless Zone Zero เกมแนว Urban Fantasy Action RPG ซึ่งความพิเศษของเกมนี้ก็คือระบบการต่อสู้แบบ dynamic ให้เรารู้สึกเหมือนกำลังดูหนังเวลาเล่น ซึ่งตัวเกมให้เราสวมบทบาทเป็น Proxy ผู้ที่จะมาจัดการภัยพิบัติต่างๆจาก The Hollow งานภาพเนี่ยจัดว่ามีสไตล์และเพลงประกอบที่เข้ากับการต่อสู้สุดๆ และมีการผสมผสานความงามระหว่าง Anime 2D และก็ 3D ทำให้ภาพออกมาสวยเก๋ไม่เหมือนใคร ตอนนี้เกมเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว วันเปิดเกมจะมีแจกคูปองสุ่มฟรี 100 คูปอง แล้วก็มีบูปองอีก 80 อันด้วย ส่วนตัวเนี่ยดอยชอบตัวละครอย่างนิโคนะครับสาวสวยสุดน่ารักนะหัวชมพูได้มีแววตาสุดขี้เล่นนะใช้กระเป๋าปริศนาเป็นอาวุธนะครับมาร่วมปกป้องโอเอซิสแห่งสุดท้ายดาวน์โหลดเลยพร้อมโค้ด ZENLESSLAUNCH รับของรางวัลได้เลยวันนี้โอเคครับกลับมาที่ปัจจัยที่ทำให้ฝีมือตกกันต่อดีกว่าก่อนที่เราจะรู้ว่าเราทำยังไงให้เรากลับมาเก่งเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรทำให้เราฝีมืออ่อนลงเพื่อที่จะได้ไม่ทำนะครับอันนี้นะก็จะเป็นข้อควรระวังนะที่ไม่ควรทำได้ขอเริ่มที่ข้อแรกแล้วกันก็คือเรื่องของการ smurf นะครับคือการไม่เล่นนานมันคงพูดง่ายๆแหละก็คือไม่เล่นนานฝีมือก็ตกไม่เล่นปกตินะครับกับวงการอะไรก็เป็นนะครับอ่ะการ smurf คืออะไรการ smurf ก็คือการที่เราลงไปเล่นกับ rank ที่น้อยกว่าจาก rank ปกตินะครับอาจจะด้วยเหตุผลต่างๆที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นลงไปเล่นกับเพื่อนหรือแค่อยากจะตบเด็กแล้วแต่เหตุผลแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ช่างมันเอาไว้ว่ามันเรียกว่าการ smurf แล้วกันซึ่งถามว่าการ smurf มันทำให้เราเล่นอ่อนลงได้ไงนั้นมันมาจากการที่เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันง่ายและสบายจนเกินไปยิ่งเราลงไปคลุกคลีอยู่นานมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้เรามีโอกาสจะ skill play ตกได้เป็นข้อควรระวังไว้เลยนะครับมันหลายๆครั้งเนี่ยมันทำให้เราประมาทเวลาเล่นนะดอยยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้นะครับอย่างเช่นเราเป็นคนที่เมื่อก่อนต้องเดินวันละ5กิโลไปโรงเรียนสมมติอันนี้เปรียบเทียบในชีวิตจริงเลยแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเราก็ซื้อมอเตอร์ไซค์มาขับเราก็สบายมากไม่ต้องออกแรงเลยก็แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนแล้วอยู่ๆวันหนึ่งครับดอยบอกว่าโอเคลองกลับมาเดิน5กิโลเหมือนเดิมทุกคนก็อาจจะรู้ได้ว่าการกลับมาเดิน5กิโลเหมือนเดิมในช่วงที่เราเคยทำมาแล้วเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนตอนที่เราเคยเดินมาเมื่อก่อนเพราะเราสบายมาเยอะไงพอเราต้องไปลำบากใหม่อีกครั้งเนี่ยมันเลยไม่ง่ายนะฮะแต่เราฝึกลำบากมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับทีนี้ตอนเราจะไปลำบากต่อหรือทำอะไรยากๆต่อมันก็จะไม่ยากนะครับอันนี้ดอยอาจจะเปรียบเทียบได้ไม่เข้าใจง่ายมากแต่คือสภาพแวดล้อมที่กดดันสภาพแวดล้อมที่เราต้องห้ามประมาทเนี่ยมันช่วยส่งเสริมให้เราเล่นได้ดีมากขึ้นไม่ประมาทแล้วก็ไม่พลาดนึกออกปะคือถ้าเราอยู่สภาพแวดล้อมที่โอเคอีกฝั่งก็พลาดเยอะเกินอีกฝั่งก็ไม่ทำ wave อีกฝั่งก็ลืมทำ creep อะไรเงี้ยเราก็เล่นชนะง่ายๆไงหลายๆครั้งพอมันสะสมสะสมไปเราก็เกิดความเคยชินจนวันหนึ่งเราอาจจะเล่นเหมือนที่เขาเล่นก็ได้เล่นพลาดเหมือนเขาเล่นไม่เป๊ะเหมือนเขาเมื่อก่อนเราจะเคยเป็นคนเล่นเป๊ะมาก่อนเล่นแม่นเล่นเก่งแก้ทางความไว skill play สูงมากแต่พอเราเล่นแบบ smurf บ่อยๆฝีมือเราอาจจะตกได้อันนี้เป็นข้อควรระวังอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตลอดแต่ว่าถ้าทำบ่อยๆดอยรับรองว่ายังไงก็อ่อนลงแน่นอนครับ 100% อันนี้จากใจคนเคยลงไปเล่น rank อ่อนๆมามันส่งผลมาเหมือนกันสตรีมเมอร์หลายๆคนก็ลงไปเล่น rank ที่ไม่ใช่ rank ที่ตัวเอง เล่นแต่พอลงไปเล่นบ่อยๆฝีมือก็ตกได้นะครับพอเล่นจนชินประมาณนี้นะข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องของการให้เพื่อนแบกมากเกินไป แน่นอนนะครับว่าบางทีเราก็อยากจะชนะใช่ไหมเพราะงั้นเวลาเราเจอเพื่อนกากๆเนี่ยเราก็เลยแบบเอ้ยหงุดหงิดงั้นเราไปหาเพื่อนที่แบบเล่นเก่งๆเล่นด้วยดีกว่า เราจะได้แบบเล่นใช้ง่าย ซึ่งมันก็คล้ายๆการ smurf วงเล็บเพื่อนจะ smurf ให้เราแทนไงเพราะว่าถ้าเพื่อนเขาเก่งกว่าเรามากๆถูกป่ะแสดงว่าเพื่อนก็ต้องมา smurf ให้เรา มันคล้ายๆกันแต่เป็นทางอ้อม คือพอเพื่อนมันแบกปุ๊บเราก็ง่ายไงสบายเหมือนมีปกติเดินไปเรียนนะทีนี้เราขี่หลังเพื่อนไปแทนมันก็สบายเหมือนกันนึกออกไหมทีนี้พอให้มาเดินเองทำไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นบอกเลยว่าการที่เราให้คนอื่นแบกอยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็เท่ากับเราไม่ค่อยได้ฝึกฝนนะครับพอเราไปเล่นกับคนอื่นจริงๆขึ้นมาเอ้าทีนี้บอกก็จะโทษเพื่อนเพื่อนเล่นไม่เป็นแทนเพราะว่ามันไม่มีคนแบกแล้วไงทีนี้เราต้องแบกตัวเองแล้วพอเราไม่มีคนแบกทีนี้ก็เหมือนเราเล่นไม่เป็นนะเพราะงั้นถ้าเราไม่โทษคนอื่นเราก็ต้องเริ่มโทษตัวเองบ้าง อ่ะประมาณนี้เพราะงั้นการที่เราไม่ให้เพื่อนแบกบ่อยเกินไปเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย skill play ไม่ตกได้นะครับมาต่อที่ข้อสุดท้ายกันบ้างนะครับก็คือในเรื่องของความเชื่อและก็ความยึดติดนะฮะข้อนี้เนี่ยอาจจะไม่ทำให้ฝีมือตกมากนะครับแต่ว่ามีเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้เราแพ้บ่อย หรือไม่ค่อยพัฒนาเลยก็ว่าได้นะฮะยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างเช่นเราเชื่อเรื่องใดสักเรื่องใน ROV ว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วแบบเชื่อสุดใจเลยเรายกตัวอย่างได้อย่างเช่นอาเลนโกงมากครับ1-1ก็ชนะทุกตัว ซึ่งถ้าเกิดเป็นในความจริงหรือตามในกระดาษเขียนเนี่ยอาเลนชนะทุกตัวนะครับถ้าเกิดยืนฟันกันชนะทุกตัวครับอาเลนไม่เคยแพ้ตัวไหนเลยที่ยืนฟันกันตรงๆแบบไม่ใช้ skill ไม่อะไรเลยนะอาเลนชนะทุกตัวอันนี้ดอยมั่นใจ 100% ถ้าเกิดยืนสู้กันทุกตัวนะแบบไม่มีใครหนีไม่โยกหลบอะไรอย่างงี้อาเลนชนะ 100% อันนี้เป็นเรื่องจริงเป็น fact แต่ว่าพอเราเชื่ออย่างนั้นไปสุดใจเราก็อาจจะคิดแบบหลวมๆว่าเอ้ยอย่างนี้อาเลนก็ offlane เทพที่สุดอีกก็มันโดนชนะทุกตัว โดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงเรื่องต่างๆอย่างเช่นเขามา gank ไหมเราหนีการโดนกระทืบได้แค่ไหน teamfight เป็นยังไงล้วงได้ไหมหรือแพ้ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นอย่างที่ดอยยกตัวอย่างไปถ้าเราเชื่อว่าอาเลนโกงมาก1-1ชนะทุกตัวเพราะงั้นถ้าเกิดเราเล่นแพ้เราจะโทษใครเราก็จะโทษเพื่อนเราเพราะเพื่อนเราเล่นไม่ดีเราเลยเล่นแพ้เราเล่นตัวที่โกงมากไง1-1ชนะทุกตัวไงเราจะแพ้โทษใครก็ต้องโทษเพื่อนอ่ะหรือไม่ก็บอกอีกฝั่งเล่นดีกว่าเรามันโทษได้แค่นี้บางทีมันทำให้เราเหมือนแบบเชื่ออะไรผิดแล้วก็ทำให้เราไม่ได้ก้าวไปข้างหน้า ด้วยความที่เราหมดแต่เชื่อบางอย่างที่มันยังผิดอยู่ mindset ที่เปิดกว้างมันก็จะช่วยได้ในเรื่องนี้ข้อที่ต่อมาคือเรื่องอะไรความยึดติด อันนี้เป็นเรื่องที่เจอบ่อยสังคมที่รู้จักคนเล่น ROV นะครับเจอบ่อยปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาที่จะพอแก้ยากได้ไหมก็คงจะได้ อย่างเช่น คนที่มี hero pool น้อยคือไม่ค่อยเล่นตัวใหม่เลยเหมือนแบบเราเข้าใจนะว่าคนเราแบบไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงมันเป็นอะไรที่รู้สึกไม่มั่นคงอารมณ์เหมือนแบบใส่รองเท้าแบบส้นสูงอะไรเงี้ยมันแบบดูยืนไม่ถนัดอ่ะการเปลี่ยนแปลงอ่ะนึกออกปะเหมือนใส่รองเท้าที่แบบเหมือนแบบพื้นมีให้เหยียบน้อยมากเลยอะไรการเล่นตัวใหม่ก็ feel นั้นก็คือแบบเหมือนแบบดูไม่มั่นใจดูไม่กล้าเล่นไม่กล้าลอง ด้วยความที่เรามีไม่ฝึกตัวใหม่ ๆ เลยเนี่ยการที่เรามัวยึดติดกับฮีโร่ไม่กี่ตัวอย่างเช่นบางคนอ่ะเล่นเป็นตัวเดียวผมเนี่ยเล่นแค่ตัวนี้แหละแต่คือวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องเจอตัวแก้ทาง หรือวันหนึ่งเนี่ยฮีโร่ที่เราเล่นมันก็โดน nerf ได้เพราะงั้นพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่เรายังมัวแต่ยึดติดอยู่ ไม่ยอมจะเล่นตัวเพิ่มไม่ยอมเปิดใจ กับตัวใหม่ๆบ้าง การเล่นเป็นตัวเดิมๆหรือโดนแก้ทางเนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นแพ้ได้บ่อยมากขึ้นนะเพราะเรามัวแต่ยึดติดว่าผมชอบเล่นทาร่าผมเล่นทาร่าเป็นครับผมก็จะเล่นแต่ทาร่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะด้าเป็นไงผมก็จะเล่นแต่ทาร่าครับพอเป็นงี้ปุ๊บเราก็จะมีปัญหาแล้วเวลาเราเจอตัวแก้ปุ๊บเราทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับความจริงโดยเขาแก้ทางไปอะไรอย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงนะเพราะงั้นการที่เรามัวแต่ยึดติดกับอะไรบางอย่างมันก็ไม่ดีครับใน RoV มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะ meta ก็เปลี่ยนเรื่อยๆนะเพราะงั้นดอยแนะนำนะครับก็คือลองเปิดใจบ้างนะครับใครที่เผชิญปัญหานี้อยู่ก็ลองเปิดใจบ้างลองเล่นตัวใหม่บ้างอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เราแก้ปัญหานี้ได้นะครับก็จบกันไปแล้วนะในส่วนของสาเหตุที่ทำให้ฝีมือตกนะสรุปสั้นๆนะก็จะมีอย่างแรกนะการ smurf ทำให้ฝีมือตกการให้เพื่อนแบกก็ทำให้ฝีมือตกเช่นกันข้อที่3ก็คือความเชื่อผิดๆแล้วก็ความยึดติดเนี่ยก็ทำให้เราแพ้ได้บ่อยมากขึ้นนะครับถ้าเราหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ได้บอกเลยว่าโอกาสที่เราจะฝีมือตกก็จะน้อยลงโอเคร่ายกันมายาวครับมาสู่คอนเทนต์หลักของเราวันนี้กันดีกว่าว่าในเมื่อเราฝีมือตกไปแล้ว หรือไม่ได้เล่นนานเนี่ยอยากจะเล่นเก่งเหมือนเดิมหรือเล่นเก่งกว่าเดิมเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับอันนี้ดอยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคำตอบให้สำหรับทุกคนได้เลยที่จะเข้ามาดูและอยากจะเก่งขึ้นอยากพัฒนาตัวเองในการเล่น RoV เนี่ยบอกเลยว่าคลิปนี้คลิปเดียวจบแต่ว่ายังไงมันก็เป็นดุลพินิจแต่ละคนด้วยว่าจะฝึกแล้วเก่งขึ้นแค่ไหนแล้วแต่ความทะเยอทะยานของเราแล้วกันเนาะแต่ดอยบอกเลยว่าแค่3หัวข้อนี้ก็สามารถทำให้คนเก่งขึ้นได้นะครับมาเริ่มที่หัวข้อแรกกันนะครับหัวข้อแรกครับคือเรื่องการศึกษา macro เกมเพิ่มเติม macro เกมเนี่ยเป็นอะไรที่ดอยอธิบายง่ายๆแล้วกันนะครับเป็นวิธีการเล่นว่าเล่นยังไงแล้ว หลังจากเกิดสิ่งนี้ควรทำอะไรต่อ อันนี้คือเรียกว่า macro อย่างเช่นดอยบอกว่าโอเคเขาตายกันเยอะเราเวทป่าเขาเลยอะไรอย่างนี้หรือเขาตายกันเยอะเราดันป้อมเลย อันนี้เป็น macro รูปแบบหนึ่งก็คือเป็นรูปแบบแบบ pattern ไปอย่างเช่น เกิดเรื่อง A ขึ้นเราให้ทำ B หรือถ้าเกิดไม่เกิดเรื่อง A ขึ้นเราต้องทำอะไรอะไรประมาณนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นในเชิงตรรกะ มันไม่ได้อยู่ในวิธีการเล่น อย่างเช่น เราต้องทำ wave ก่อนนะเพื่อตีป้อมอะไรมันเป็นตรรกะ คือถ้าเราไม่ทำ wave เราก็จะตีป้อมไม่ได้ มันก็ต้องมี macro ที่ถูกต้องอย่างเช่นทำ wave ก่อน 3 ด้านเพื่อจะขึ้นบ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือมันมีเยอะมาก macro มันดอยพูดทั้งวันก็ไม่หมดนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยดอยจะให้ไอเดียกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงบ้างที่เราจะศึกษา macro ได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่เราอาจจะเอ้ยทำไงดีพี่ผมจะดูใครดีว่าใครเดินเกมเก่งหรือคลิปไหนมันสอนได้ตลอดว่า macro เดินไงคือดอยพูดตรงๆแล้วกันว่าตั้งแต่เล่น RoV มา macro มันเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเร็วมากนะวิธีการเดินเกมเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเร็วมาก แต่ว่ามันเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆเพราะงั้นถ้าใครที่กลับมาดูคลิปนี้เนี่ยถ้ามันเก่าแล้วมันก็อาจจะใช้งานไม่ได้เพราะงั้นดอยจะให้เป็นไอเดียที่ว่าทำยังไงถึงเราจะทำให้ macro เกมเราเนี่ยยังดูทันสมัยแล้วก็ใช้งานได้นะครับดอยก็แนะนำให้ว่าเราเนี่ยควรใช้เวลาว่างบางช่วงนะครับที่พักจากการเล่น RoV เนี่ยมานั่งดูคลิปดอยแนะนำเป็นการคลิปแข่งจะเป็นย้อนหลังจะเป็นสดก็ได้ โดยหลักๆเนี่ยดอยให้พยายามสังเกตนะครับว่านักแข่งเนี่ยเวลาเขาใช้ macro เนี่ยเขาใช้ macro ยังไงกันบ้าง อย่างเช่น สมมุติว่าต้นเกมเนี่ยเขาเดินเกมยังไงเขาเข้า gank ยังไง นะครับพอเขาเข้า gank ได้เขาทำอะไรกันต่อ หรือเขาได้ป้อมแล้วเขาทำยังไงกันต่อเขาโดนได้ป้อมเขาทำยังไงเขาจังหวะได้ป้อมเขาทำยังไงคือมันมีคำถามที่เราตั้งเยอะคือพยายามสังเกตหลักๆเลยเขาให้สังเกตนะครับว่าเขาทำยังไงในจังหวะต่างๆเขาเลือกยังไง คือส่วนเราจะไปทำตามได้ไม่ได้อันนั้นอีกเรื่องแต่ให้เราเข้าใจไว้ก่อนว่าสิ่งที่นักแข่งทำแล้วผลลัพธ์มันเราเห็นแล้วไงสมมติเขาทำเขาเลือกจะ gank แล้วเขาได้ kill อ่ะผลลัพธ์มันคือได้ kill ไงดีอ่ะได้ตังค์รวยอีกฝั่งจนเสียเวลาเกิดอะไรเงี้ยอ่ะผลลัพธ์มันเห็นได้ประจักษ์อยู่แล้วเพราะงั้นดอยมองว่าการศึกษาจากผู้เล่นที่เขาเก่งกว่า หรือเขาใช้การแข่งจริงเนี่ยมันใช้งานได้จริงอยู่แล้วนะเพราะงั้นเราสามารถศึกษาได้ตลอดด้วย ก็คือไม่ว่าจะแข่ง meta ไหน meta วิธีการเล่นมันก็เปลี่ยนไปเราสามารถศึกษาจากนักแข่งได้แน่นอนว่าบางที patch อาจจะไม่ตรงกันบ้างนิดหน่อย แต่ว่าวิธีการเล่นมันไม่ต่างกัน สุดท้ายนะครับถ้าเราสามารถนำเทคนิคต่างๆ ที่เราใช้จากการดอยใช้ว่าดูแข่งแล้วกันนะครับมาประยุกต์ใช้ได้กับตัวเองนะฝึกไปเรื่อยๆมันเป็นทักษะวิธีการได้ป้อมอย่างถูกวิธีการ gank อย่างถูกวิธีต้องเริ่มยังไง การเข้า fight ดีเป็นยังไง การเปิด fight ที่ดีเป็นยังไง จังหวะ macro ต่างๆที่เราศึกษามาเนี่ยถ้าเราเริ่มศึกษาแล้วนำมาปรับใช้งานจริงได้เรื่อยๆเนี่ยบอกเลยนะครับแค่นี้คุณก็น่าจะเป็นผู้เล่นแบบที่สามารถ call เกมได้เก่งมากแล้วดีไม่ดีนี่เป็นกัปตันทีมได้เลย ถ้าเราแบบศึกษาอยู่เรื่อยๆนะครับคือบอกเลยว่าทักษะของการเก่ง RoV เนี่ยมันต้องเริ่มมาจากที่เราศึกษาก่อน คือคนที่เด่นในเรื่องของ skill play มันก็ดีก็จริงมันส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราสามารถศึกษาได้เยอะๆเข้าใจได้เยอะทีเนี้ยความรู้เราแน่น เราก็จะเดินเกมเป็นพอเดินเกมเป็นทุกอย่างมันก็แค่อยู่แค่ฝึก skill play skill play ถือเป็นส่วนน้อยมากเพราะบางตัวมันเล่นง่ายไงนึกออกมันไม่เป็นต้องแบบเออโหมือไวแบบฉมังแบบฟอเรนติโนฟอเรนติโนเก่งก็แบนทิ้งก็ได้อะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าคือถ้าเกิดเราเดินเกมเป็นอ่ะเดินเกมถูกอะไรอะไรมันก็ง่ายอะไรอะไรมันก็พลาดยากเราเดินเกมถูกไงการเดินเกมมาเลยสำคัญมากๆในการเล่น RoV นะครับประมาณนี้มาสู่ข้อที่ 2 กันต่อครับในเมื่อข้อแรกเราเป็นเรื่องของการฝึกการเดินเกมถูกไหมข้อที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องการฝึก skill play ครับ skill play เนี่ยโอ้โหทุกคนอาจจะพูดว่า skill play มันฝึกยากนะพี่มันพรสวรรค์นะนึกออกว่านิ้วผมไม่ได้ไวเหมือนคนอื่นนิ้วผมช้า ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมมือถืออ่ะพี่เข้าใจได้ว่าทุกคนอาจจะเกิดมาไม่เท่ากันด้วยความประการทั้งปวงนิ้วหักนิ้วงออะไรก็ว่าไปคือแบบมันก็จะมีบางอย่างที่เราฝึกได้นะครับการฝึก skill play ให้ดอยพูดถึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของการรีดศักยภาพของตัวละคร spell ไอเทมนะครับออกมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่าที่เราจะทำได้นะดอยยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้การฝึกอย่างเช่น การฝึกการสลับเกิดกับเคียว อันนี้เป็นเทคนิคที่ง่ายมากดอยยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอย่างเช่นสลับเกิดกับเคียวเนี่ยก็คือสมมติเราออกก่อเกิดมาถูกป่ะแต่เราอยากสลับเคียวไวๆโดยที่ไม่ต้องกดเยอะก็เริ่มด้วยการที่เรามีก่อเกิดอยู่ถูกป่ะเราตั้งซื้อเคียวล่วงหน้า แล้วเราก็จิ้มไปที่ก่อเกิดทีหนึ่งแล้วกดปิดร้านค้า ถ้าเรากดที่ไปที่ร้านค้าแล้วเราก็จะเด้งไปล็อกที่ตัวของก่อเกิดทันทีเพราะฉะนั้นเราแค่เพียงกดขายแล้วก็กดออกมาร้านค้าแล้วก็ซื้อล่วงหน้ามันก็จะกดเคียวได้ทันทีนะทีนี้มันก็เป็นเทคนิคที่ง่ายมาก ถ้าเราฝึกใช้งานจนชินเนี่ยบอกเลยว่าการสลับเคียวก็เป็นเรื่องง่ายๆ แน่นอนว่าการแค่ทำสลับเคียวได้เนี่ยก็เหมือนเรามีชีวิตครึ่งได้เลยนะครับการที่เขาจะฆ่าเราได้ช่วง late game เนี่ยบอกเลยว่ายากมากขึ้นเยอะนะกับคนที่สลับเกิดไม่เป็นเนี่ยเรื่องใหญ่เป็นทักษะที่ควรฝึกให้เป็นนะฮะแน่นอนนี่ไม่เป็นแค่ทักษะเดียวนะมันยังสร้าง Impact กับเกมได้เลยนะครับยังไม่รู้วิธีจังหวะการกดแข่งยังไง กดอะไรยังไงคือมันมีเทคนิคเยอะมากอย่างที่ดอยบอกพูดวันนี้วันเดียวก็ไม่จบหรอกเทคนิคในเกม ROV มีเยอะมากนะครับแล้วก็การรีดศักยภาพตัวละครก็อย่างเช่นพวกท่ายากต่างๆที่ควรทำเป็นแน่นอนว่าควรจะฝึกก่อนแต่ถามว่าฝึกยังไงง่ายๆครับจริงๆอ่ะสมัยเนี้ยเอาตรงๆนะคนสอนเล่นฮีโร่แบบวิธีทำคอมโบเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นท่ายากท่าเซียนท่าอะไรก็ตามตีลังกาทำไปหมดนะครับเขามีสอนตลอดแค่เราอยากรู้ search เจอและเทคนิควิธีการฝึกง่ายๆครับเราลองเข้าไปทำในห้องฝึกบทฝึกไปหน่อยประมาณ5นาทีถ้าเกิดเราท่าไม่ยากมากนะ5นาทีก็น่าจะพอทำติดสักครั้ง2ครั้งแล้วพอเราทำได้ปุ๊บเราก็ลองฝึกบ่อยๆฝึกจนมันไม่ค่อยพลาดแล้วทีเนี้ยก็ลองไปใช้งานจริงทีเนี้ยพอเราทำได้จริงปุ๊บมันก็จะง่ายขึ้นชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเปรียบเทียบอย่างพวกฟอร์เรนเทพๆก็ได้เมื่อก่อนเขาอาจจะฝึกจากการลำแบบงื้องักแต่พอเขาจะฝึกแล้วเอาไปใช้จริงเรื่อยๆมันก็เกิดการฝึกแบบพัฒนาเนาะแต่แขนงแบบลำแบบต่อดอกยังไงลำตัวกระโดดได้ยังไงลำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆแรกๆอาจจะลำเป็นในเป้านิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆก็ลำได้หมดอะกระโดดไปไกลแค่ไหนก็ลำได้หรือ flick ไปลำต่อก็ยังได้อะไรเงี้ยมันก็ทำได้เยอะเพราะงั้นดอยมองว่าการที่เราเริ่มจากการฝึกท่ายากๆก่อนนะครับแล้วก็ไปฝึกต่อยอดในเรื่องของเกมจริงมันก็ทำให้เราพัฒนาได้ไวมากขึ้นนะและแนะนำนะพยายามแต่ว่าฝึกท่าหลักๆของตัวที่เราจะเล่นอย่างเช่นเราเล่นคิกซี่ก็ควรจะ flick งัดให้เป็นเป็นท่าที่ simple คุณจะเล่นเก่งกับคนที่เล่นคิกซี่ธรรมดาเป็นเยอะมากนะครับบอกไว้ก่อนเลยเราเห็นแค่อีกฝั่งเดินเดินมาด้อมๆมองเราฆ่าเขาได้ตายเลยตั้งแต่ที่เรา flick งัดเป็นนึกออกไหมมันต่างกันเยอะของพวกนี้มันต้องฝึกกันบ้างแบบมันไม่ใช่แบบโอ้โหเริ่มมาแล้วกูดูในแข่งมากูทำเป็นเลยไปลองใช้ในเกมจริงบางทีมันมีโอกาสใช้ไม่เยอะนึกออกไหมเพราะ flicker มัน cooldown ต้อง120วิคือถ้าเกิดเราจะฝึกใช้ตลอดมันก็ได้แหละแต่แบบมันต้องพลาดแบบอย่างต่ำก็เดาว่ามีแบบ 50% ได้ถ้าเก่งหน่อยถ้าไม่เก่งก็อาจจะพลาด 90% ได้ซึ่งอาจจะทำให้เกมแพ้บ่อยได้อาจจะทำให้เราหงุดหงิดอาจจะฝึกไม่ต้อง 100% ก็ทำให้ติดสักประมาณ 90% พอมาใช้จริงเนี่ยเราอาจจะแบบพลาดประมาณ 20% เลยก็ยังโอเคยังใช้ได้นะก็แนะนำว่าให้ฝึกให้เป็นนะท่ายากๆต่างๆมันจำเป็นนะครับก็เข้าโหมดซ้อมไปก็ฝึกนิดหน่อยดอยก็มีบ้างถ้าใครมาดู stream ดอยก็เห็นนะบางจังหวะเนี่ยดอยต้องฝึกท่ายากๆที่มันคอมโบแปลกๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องไปฝึกในห้องซ้อมก่อนนะครับไม่งั้นมันไม่ได้จริงเวลาใช้งานจริงมันงมมันเล่นยากเกินไปนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับทยอยฝึกนู่นฝึกนี่ฝึกด้านไปเรื่อยนะบอกเลยวันหนึ่งนะเปลี่ยนแน่นอนนะครับถ้าฝึกอย่างต่อเนื่องนะดีไม่ดีเนี่ยเราอาจจะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดได้มากเลยนะครับเราได้เรื่อง macro แล้ว skill play เราก็มีหลายอย่างแล้วมีหลายท่า flicker อย่างนู้นก็เป็นเล่นออกไอเทมท่าแปลกๆกด ulti ดาบ weak เป็นอะไรเงี้ยโหทุกอย่างมันพอเราทำเป็นเนี่ยบอกเลยว่าความเก่งเราเพิ่มแบบก้าวกระโดดแน่นอนนะครับประมาณนี้โอเคในเมื่อเราแน่นในเรื่องของหัวข้อแรกอย่าง macro แล้วเดินเกมก็เก่งแล้วถูกไหม skill play ก็เริ่มมีแล้วทีนี้ข้อสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของ meta ครับ meta และการแก้ทางครับอันนี้ง่ายครับช่องเราทำเรื่องของ rank tier ไว้แล้วแต่แน่นอนนะครับช่องเราทำ rank tier ให้ดูประจำก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้สามารถนำไปใช้ได้กับทุกคน 100% นะให้ดอยพูดไว้ก่อนนะครับไม่สามารถนะครับคือมัน rank แต่ละคนไม่เท่ากัน rank ที่ดอยอยู่ก็ประมาณ 50-60 ดาวอะไรเงี้ยมันก็อาจจะใช้งานได้แต่ rank บางคนอาจจะอยู่ Diamond Commander Glorious หรือจะเป็นแบบ Con 20-30 ดาวมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ meta ดอยบอกไว้ก่อนนะถามว่าตัว meta ที่ดอยไพ่เนี่ยมันเล่นได้ทุก rank จริงแต่บางตัวมันเก่งในบาง rank บางตัวแบบอาจจะเก่งเป็นพิเศษในบาง rank ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาแก้ทางกันไม่เป็นก็มีอะไรเงี้ยบางตัวเก่งเป็นพิเศษเพราะงั้นเราเลยต้องเอาประสบการณ์ส่วนตัวบวกกับ rank tier ดอยเนี่ยก็จะได้เท่ากับ rank tier ส่วนตัวของเพื่อนๆได้นะครับประมาณนี้พอเรารู้จัก meta แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการแก้ทาง ว่าตัว meta พวกนี้มันแก้ทางยังไงนะครับเราสามารถแก้ได้แบบการแก้ด้วยการเลือกฮีโร่มาแก้ทาง หรือแก้ด้วยวิธีเล่นก็ได้ดอยยกตัวอย่างง่ายๆพวกฟอร์เรนมันโกงถูกไหมตัวมันเก่งเก่งถ้าเกิดเจอโคลัมเป็นเนี่ยเราบอกเลยสู้ไม่ได้แต่ถ้าเราสามารถแก้ด้วยฮีโร่ได้ฮีโร่มันก็จะมีน้อยอย่างเช่นอ่ะมีเอนดอร์มีไฮเตะนอกนั้นก็ต้องแบบตัวจับแบบอารัมอะไรเตอร์ซึ่งมันไม่ได้แก้ได้ 100%คือมันจับได้ก็จริงแต่ว่ามันก็จะโดนแก้ด้วยอย่างอื่นได้อะไรพวกนี้มันต้องมีวิธีแก้ถ้าแก้ด้วยฮีโร่ไม่ได้เราต้องแก้ด้วยวิธีการเล่นอย่างฟลอเรนติโน่อย่างเงี้ยเก่งยังไงเก่งตอนมันได้เปิด ulti แล้วก็มีตัวให้ลำถ้าเกิดเราสามารถทำให้มัน ulti ว่าวได้หรือมันปาดอกว่าวมันก็ไม่ได้ลำมันก็อ่อนนะครับเพราะงั้นเราก็สามารถฉวยโอกาสจังหวะที่เขา ulti พลาดหรือปาดอกพลาดได้เพื่อในการเข้าสู้ได้อะไรอย่างงี้ก็เป็นหลักเป็นต้นหรือแบบเราสามารถ burst เขาให้ตายด้วย damage ได้เลยโดยที่เราไม่มีแทงก็สามารถแก้ทางฟอร์เรนได้เหมือนกันไปลุมเยอะๆกระทืบสัก5ตัวพร้อมกันก็อาจจะไหวอะไรประมาณนี้เป็นต้นคือมีวิธีการแก้เยอะนะเราควรจะศึกษาไว้ด้วยว่าเราควรจะแก้ฮีโร่อย่างนี้ยังไงถ้าเราแก้ด้วยฮีโร่ไม่ได้ก็ต้องแก้ด้วยการเล่นนะครับและแน่นอนคลิปนี้ก็ดอยบอกแล้วว่าดอยคงไม่ได้พูดว่าตัวแก้ทางมันแก้ยังไงทั้งหมด <laughs> มันมีเยอะมากเลยแบบตัวนี้แก้ตัวนี้ได้แบบไกลๆอย่างเช่นคือดอยไม่ได้บอกว่าฮีโร่ทุกตัวมันไร้เทียมทานนะคือฮีโร่บางตัวแบบ rank B บางตัวมันแก้ตัว rank S บางตัวได้เลยนะแต่มันแพ้หลายตัวเฉยๆแต่บางตามาเล่นได้คือถ้าเราแบบศึกษากันมาอย่างดีเนี่ยเราสามารถ draft ตัวแบกมาเล่นได้นะอย่างเช่นบางตาเราอาจจะอยากเล่นแบบมาจ้าอย่างเงี้ยดอยเคยเล่นมาจ้าใส่ตัว rank S บางตัวอย่างเช่นมาจ้ามันแก้ทางอีลินได้อะบางพี่มันแก้ได้จริงเหรอถ้าที่ดอยลอง test มาอย่างมาจ้าเงี้ยแก้อีลินได้อย่างที่อีลินมันจะเป็นต้องเปิด ulti ตลอดเวลาถูกป่ะซึ่งมาจ้ามี ulti ที่หลบ damage ได้เพราะงั้นถ้าอีลินเปิด ulti ใส่เราประมาณครึ่งหลอดเงี้ยแล้วเปิด ulti สวนเราก็ไม่ตาย ulti อีลินก็จะไปเข้าหัวคนอื่นซึ่งมันช่วยโอกาสรอดเราสูงหรือถ้า wave มาจ้าเงี้ยก็ค่อนข้างแรงช่วง late game อะไรเงี้ยมันก็ sustain อีลินได้ค่อนข้างง่ายรีเลือดสู้ได้อะไรเงี้ยมันก็ตัวเลือกหนึ่งที่ดอยมองว่ามันก็ดูเป็นตัวเลือกที่ดูอ่อนๆแต่มันเล่นได้ในบางกรณีถ้าเราศึกษาเรื่องพวกนี้ไว้เยอะๆนะครับเราก็สามารถมี pool ฮีโร่เยอะแล้วก็แก้ทางได้หลากหลายมากขึ้นนะดีไม่ดีบางเกมเนี่ยฮีโร่บางตัวที่อยู่ rank B เนี่ยจะเป็นเทพอาเรนที่เล่นยากๆนะบางเกมนี่เป็นเจ้าเลยนะคือไม่มีตัวแก้นะครับพอเราหยิบแก้ทางแล้วปุ๊บเนี่ยเกมพลิกกระดานไปเลยอะไรก็มีถ้าเรารู้ว่าฮีโร่ตัวไหนมันแพ้ทางอะไรยิ่งเรามีข้อมูลเยอะเท่าไหร่บอกเลยว่าเราก็ยิ่ง draft ตัวได้เก่งมากขึ้นนะฮะส่วนเพื่อนจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนมันแก้ทางกันยังไงคือมันก็ meta มันก็เปลี่ยนเรื่อยๆอย่างที่เราบอกนะครับเราไม่สามารถจะ fix อะไรไว้ได้ตลอดแต่เหมือนเดิมครับดอยยังแนะนำว่าถ้าเรายังคงไปดูแข่งอยู่เหนือในข้อที่1นะครับ macro ถ้าเราไปดูแข่งกันอยู่เราก็แวะดูช่วง draft กันซะหน่อยช่วง draft เนี่ยนักพากย์เนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของการ draft แก้ทางกันบ้างนะครับ
แบนเครสไปครับ เพราะว่าจริงๆเครสกับเอลสุหรือว่าเครสกับเอเลนเนี่ยก็เอลินนะครับขอไปก็ถือว่าเป็น 2 ตัวละครที่สามารถ drive ป้อมแล้วก็ poke ได้ดีนะครับ
โดยที่สมัยเนี้ยเขาเป็นการ draft แบบ global ban pick เนาะเขาก็จะ draft แบบว่าประหยัดตัวนิดนึง เพราะงั้นเขาจะไม่ได้ draft ฮีโร่ที่ดีที่สุดในตานั้น เขาจะ draft ฮีโร่ที่ใช้งานได้และไม่ราคาแพงเกินไปนะครับ ก็ฝึกดูแข่งไว้บ้าง ดูแข่งเนี่ยเขาก็จะ draft ฮีโร่แก้ทางกันไปกันมานะทำให้เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กันได้นะครับ แน่นอนนะว่าข้อมูลของนักพากย์อาจจะไม่ตรง 100%แต่ว่าเราก็ใช้ประกอบการตัดสินใจได้ไง ในวันหลังที่สมมติเราเจอแบบเขาเล่นแบบทาร่าอาญามาเราเล่นอะไรสวนไปดี ในนักพากย์เขาจะหยิบเป็นมากังก้าอะไรอย่างงี้มาตัดเลือด หรือแบบมาหลอกอะไรอย่างงี้นะครับมาทำ damage ใส่พวกอาญาทาร่าอะไรเงี้ยมันก็เป็น comp ที่เรามองเห็นได้ประจำประจำนะเพราะงั้นนะดอยมองว่าที่เราศึกษาแล้วก็ผ่านการวิเคราะห์ไปด้วยเนี่ยบอกเลยว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันก็สมบูรณ์มากขึ้นนะครับและทีนี้เราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการแก้ทาง meta ได้นะครับประมาณนี้
แต่ผมว่ามูลาดเองเนี่ยก็กดดันอีลินกดดันเอลสูได้นะถ้าสับหลัง
ครับระยะการสับของตัวมุระมันกว้างด้วยนะ
ประมาณนี้
ตัวอิฟเนตจะไม่สามารถ
ใช่ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ3เทคนิคคืนฟอร์มการเล่น แล้วก็ 3 ข้อควรระวัง ถ้าไม่อยากฝีมือตกก็ไม่ควรทำนะครับดอยก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะ สุดท้ายนี้ดอยขอฝากเกมใหม่จากค่าย HoYoverse ครับอย่าง Zenless Zone Zero กันด้วยนะครับ ดาวน์โหลดพร้อมกรอกโค้ดบนจอรับรางวัลกันได้เลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน